วัสดีครับผม JUMBOH GUITAR FIRE ว้าว โอ้ย โอ้โห แต่ละเสียง โอ้โห อ่ะนะครับสวัสดีกันด้วยแล้วกันโอ้โหเพลินเลยทีเดียวนะครับนะโอ้โหทั้ง touching ดีนะครับแล้วก็ทั้งเรื่อง feeling เสียงดีเนี่ยนะครับนะมันทำให้เราแบบว่าเล่นจนเพลินเลยทีเดียวนะจนลืมรีวิว ครับอ่ะ โอเควันนี้เราต่อนี่เลยนะครับนะช่วงนี้จะอยู่กับพวกอ่า Fender นะครับ Fender อ่า ยู เอส เอ นะครับ Fender ยู เอส เอ แท้เลยนะครับปี สองพันเจ็ด นะครับตัวนี้นี่เรียกว่าดีมากๆเลยนะสภาพดีคอเมเปิลชิ้นเดียวเลยนะครับ นะใครที่หา Fender ใช้อยู่นะครับเป็นซิงซิงซิงนะครับตัวนี้เป็นซิงซิงซิง selector ห้าทางเนาะอ่ะก็เสียบเข้ากับพอร์ต HD ห้าร้อย เอ็กซ์ ช่วงนี้จะมาบ่อยเลยนะครับนะ นะพอร์ต HD ห้าร้อย เอ็กซ์ นี่จะเข้ามาค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับนะช่วงนี้นะใครอยากได้นะครับจัดให้เลยราคาพิเศษครับอ่ะแล้วก็เข้าหน้าตู้เลย Marshall นี่เลยครับ ฉายดูเลยนี่เห็นไหมครับอ่านะครับไม่ต้องมี return เลยนะครับเข้าหน้าตู้เฮ้ยบางคนบอกว่าเฮ้ยแอมแอมอ่า preamp ชน preamp จะบี้ไหมไม่บี้นะครับ เห็นไหมครับอ่านะมันอยู่ที่การปรับมันอยู่ที่การเลือกพวก อี คิว ต่างๆพวกนี้นะครับนะอยู่ที่การเลือกโหมด Output นะครับตัวนี้เป็นอ่า Studio Direct เลยนะครับอ่าอ่าผมก็ปรับไว้ให้เรียบร้อยเลย เห็นไหมครับ นะครับไม่บี้แน่นอนนะครับเสียงโค้งเสียงแตกเสียงโซโล่ อันนี้ขนาดเป็นซิงซิงซิงยังหนาได้ขนาดนี้นะครับมันอยู่ที่การเลือกใช้พวก อี คิว ต่างๆ นะครับประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นแบบว่าเสียง เสียงของ Tube Screamer นะครับนะ boost กับอ่า อ่า preamp นะครับเสียง clean นะครับก็จะได้เป็นเสียงประมาณนี้ เสียงแบบเป็นเป็น clean แบบ crunch ๆแตกนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ นะครับไว้โซโล่ได้ อ่ามันก็จะออกแนวหล่อๆแบบว่าประมาณนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเสียง clean นะครับเติมคอรัสเข้าไปหน่อย นะไม่ว่าเราจะเล่นอะไรก็แล้วแต่หรือเล่นมั่วๆอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับนะมันก็เสียงคือเสียงมันได้นะคุณจะเล่นอะไรก็เพราะเหมือนเหมือนที่พี่ป๊อปแต่ซันบอกเลยตั้งเสียงให้ตรงนะครับเซตเสียงให้ได้ไม่ว่าคุณจะเล่นคอร์ดอะไรมันก็เพราะนะครับเพราะว่าเสียงมันเสียงมันได้เสียงมันเพราะไงเหมือนคนร้องเพลงเพราะนะครับเหมือนคนร้องเพลงเป็นคนร้องเพลงเพราะจะร้องเพลงอะไรมันก็เพราะไปหมดนะครับเออนะมันเหมือนกันนะครับมันอยู่ที่ซอสเสียงหรือต้นเสียงนั่นเองนะครับแล้วซอสเสียงส่งมาดียังไงเล่นเนี่ยเล่นคอร์ดแบบแปลกๆ นะมันก็ฟังดูแบบ เออมันฟังดูมีมิติมีความไพเราะของมันเนี่ยเห็นไหมครับซอสเสียงนี่สำคัญที่สุดนะครับนะเอฟเฟกอะไรก็แล้วแต่นะส่งมาให้ผมปรับได้เลยนะครับนะขอให้ไม่พังไม่รวนผมปรับได้ทุกทุกเอฟเฟกนะครับนะไปดูได้เลยในรีวิวในช่องผมเลยนะครับนะก็จะมีเอฟเฟกโอ้โหเป็นหลายๆแบบ เยอะตอนนี้คลิปน่าจะเกือบหลักเกือบหลักพันคลิปแล้วนะครับนะสำหรับการรีวิวเอฟเฟกนะรีวิวซ้ำไปซ้ำมารีวิวจนทะลุปูโป่งนะครับรีวิวแล้วรีวิวอีกนะครับรีวิวแล้วก็ปรับเปลี่ยนไปใช้นู่นผมก็กลับไปฟังแล้วก็เอามารีวิวใหม่อะไรเงี้ยนะครับนะก็ค่อยๆพัฒนากันไปเนาะเพราะว่าเราอยู่อย่างนี้เราจะบอกได้เลยว่าเราขุกเลยดีกว่านะครับถามเราได้นะครับ สอบถามได้เลยว่าใช้หัวแอมอะไรปรับยังไงอะไรยังไงนะเรามีคอร์สสอนด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่สอนแค่นี้มันไม่เห็นภาพไทยเวลาคอร์สสอนเนี่ยผมจะเอากล้องเนี่ยมาเจาะตรงนี้เลยนะครับให้คุณดูได้เลยว่าปรับค่า อี คิว อย่างไงนะครับ ปรับพวก delay reverb ยังไงให้มันแบบว่าฟังแล้วแบบเอ้ยมันมันชัดเจน นะครับหางเสียงมันชัดเจน เห็นไหมอ่าเวลามันจบมันหล่อเลย เห็นไหมครับมันเงียบกริบด้วยแล้วมันที่สำคัญเป็นเป็นเป็นสิ่งสิ่งสิ่งถ้าสิ่งสิ่งสิ่งเนี่ยถ้าคุณปรับไม่เป็นมันจี่จี่ไม่พอนะครับนะแล้วพอเวลาคุณปิด volume มันโหมันหอนจากเอฟเฟกต์มันฮัมจีเจอไปเรื่อยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนี่เจอคนเป็นมันจบ เห็นไหม มันจบมันไปได้เลยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับอ่านี่ครับนี่คือสไตล์ของ JUMBOH GUITAR FIRE เลยเลยกันนะครับอ่ะโอเคครับผมก็รีวิวกันประมาณหนึ่งแล้วกันนะครับใครอยากจะซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับก็เชิญได้เลยนะครับกับร้านของ JUMBOH GUITAR FIRE มีบริการ set up อย่างนี้ให้คุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับแล้วก็มีคอร์สสอนเยอะแยะมากมายสายกีตาร์กีตาร์เอฟเฟกต์ซื้อขายแลกเทิร์นได้เลยจัดไปครับ